ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ครับพามาดูโอ้บรรยากาศ เอฟ ซี เอ้ยดูอะใบไม้ทั้งไรเต็มเลยครับ เนื่องจากว่า โอ้ไปส่งรถเกี่ยวครับ เจอพายุครับ พายุเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าพายุอะไรนะลืมแล้วอ่ะโอ้ลืมชื่อครับ เอฟ ซี ดูลมครับสังเกตลมข้างทางครับป๊าด
อุ้ย
อู้ดูใบไม้เต็มถนนเลยเนี่ย เส้นสองสี่นะ เอฟ ซี นี่อู้
อยู่บ้านบ่เคยพอ
ต้องขับรถเกียร์สามครับ
อยู่บ้านบ่เคยพอพายุ
ไปไม่ได้ครับ อยู่บ้านไม่เคยเจอพายุครับ อยู่บ้าน ไม่ไม่เคยเจอพายุ เอฟ ซี ป๊าดงาใหม่ไหม เอฟ ซี เต็มรถข่อยเลยวะเพิ่งวะ
รถยังอยู่บ่
ได้เออคือเบาๆรถเกียวยังอยู่บ่ล่ะโอ้ต้องขออภัยในเอ่อภาพไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าอู้เมื่อกี้เจอพายุถล่มมาอย่างหนักเลยครับ
คน
ป๊าด
คนเขาวิ่งทำอะไร
วิ่งแล้วเก็บของอ่ะ ดูวะดูใบไม้วะเต็มเลยอ่ะโอ้โห
อ๋อเขาขายของโอ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่เลยตำรวจ โอ้ยสำหรับหนามัน
เว้ย
โอ้ยตำรวจเปียกฝนพี่น้อง
อย่ามาเก็บเลยมาแรงเก็บป่วย
เก็บกลวยเก็บกลวยครับเก็บกลวยนี่ครับดูบรรยากาศครับวันนี้เจอกันครับชัยภูมิครับผมอันนี้เจอกันแน่นอนครับเอ่ออำเภอเมืองนะครับผมใคร เอฟ ซี คนไหนมีของฝากครับสกิดได้เลยเด้ออู้ดูว่าถนนเหมือนถนนในป่าเลยครับเพราะว่ามีแต่ใบไม้เต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ก็อื้อเห็นหลุมปะวะค่อยเป็นค่อยไปหน่อย เอฟ ซี เนาะเพราะว่ากลัวครับกลัวอันตรายครับตรงนี้ก็ทำใจครับเพราะว่าเป็นพายุเอ่อฤดูแล้งนะครับก็อันตรายค่อนข้างที่จะโหดร้ายนิดนึงนะครับนะนี่ดูท้องฟ้านี่อู้ไม่ไหวครับนี่ครับวิ่งมานี่มีทั้งฝนมีทั้งไม่ตกนะเห็นไหม เอฟ ซี เนี่ยตอนนี้ไม่ตกครับแต่ข้างหน้าเราตกนะมันมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าพายุเนาะตรงไหนโดนก็จะโดนตรงไหนไม่โดนก็ไม่โดนครับแต่คืนนี้คุณครูน่าจะโดนแน่นอนครับ
อะไร
นี่ครับตกอีกแล้วครับเนี่ยเมื่อกี้แห้งครับผมว่าโอ้โลกของเรานี่เริ่มอยู่ยากขึ้นทุกวันครับผู้ใดมีให้มีหน้ากับเฝ้าเอาไปเขาทกสเด้อพี่เด้อเพราะว่าเดี๋ยวจะน้อยกับโลกแตกครับเกิดสงครามกันเฮากับบ่ได้ติดหนี้ติดสินครับเพราะว่าเฮาเอาเงินมาใส่ไปแล้วโลกก็แตกไปผู้ใดมีให้มีหน้ามีรถมีหยังก็ขายให้เบิดครับขายให้เบิดนะครับเด้อมีเมียก็ขายให้เบิดครับเฮาจะได้อยู่สบายครับเชื่อผมนี่ผมนี่เป็นหมอดูมากครับ <laughs> จักแมนบอแมนบอกไปแล้วบอกไปเรื่อยๆดูทางที่มันเลี้ยวตรงไหนอ่ะ
มันยังไม่ให้เลี้ยว
มันจะให้เลี้ยวแล้ว
ยัง
เอาเปิดดู
จริงๆอีกหกกิโลเลี้ยวขวา
อีกกิโลเอา เหรอ
แล้วมาเถียง จี พี เอส เห็น
หกกิโลเลยเหรอ
อืม
ที่ไหนเขาเรียนสิคุณวะ
อีกหกกิโลจริงๆ
เหรอ
เอา เสื่อน อีกหกกิโลเลี้ยว
อู้อันตรายครับ ยังไม่ถึงไหนนะครับเจอพายุถล่มครับ ไหนขอดูทางหน่อย เนี่ยตอนนี้ไม่ตก เอฟ ซี เห็นไหมแป๊บเดียวครับ คือระยะฝนตกนี่ห่างกันแค่ไม่ถึงกิโลนะครับที่มันไม่ตกสักเม็ดเลยเนี่ยเห็นไหม
อยู่ข้างหน้า
แต่ข้างหน้านี้ตกครับมันอู้เป็นอะไรที่ บรรยายยากครับเมื่อกี้แม่ค้าขายเอ่อมะขามแช่อิ่มขายหนู นาขายเอ่อไม้ไล่หนูอะไรน่ะ ปิวหมดเลยครับ เอฟ ซี ผมถ่ายไม่ทันครับมัวแต่เอารถครับกลัวรถไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเนาะเนี่ยตกแล้วครับนี่อู้ เอา นี่คันนี้รถบดไปส่งปลาเราแน่ๆเลยนี่ เออว่ะ โอ้ นี่ครับติดไฟแดงครับ โอ้ อันตรายครับอันตราย วันนี้เรามากับคุณครูสายหลอนนะครับจ้าเอ๋ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแล้วให้สิบบาทแล้ว ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย บอห่วย ให้ยางไปดิบ้าน อ่ะไปต่อครับไฟเขียวครับไฟเขียว โอ้ยจักสิทายยังไงเบิ่งดอก เอฟ ซี เลย อยากจะนำเวียกนำงานเนาะครับเนาะ
สามกิโล เลี้ยวขวาอีกสามกิโล
ฮะ น่าจะแยก อันนั้นละมั้งแยกไอ้ลำไปมาดหรือเปล่า วิ่งเส้นไหนครับเอ่ออำเภอเมืองครับ เอฟ ซี เบย ถามปันไรสดวะ
เหลือคนที่มาเป็นอยู่ก็ความกินกราฟอยู่
เออ เข้าเมืองครับตอนนี้ โอ้โหตอนนี้เพิ่งจะบ่ายกี่โมงบ่ายสองป่ะบ่ายสองอ่ะเหมือนแบบประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว เอฟ ซี มืดมากครับมืดมาก
ไปไม่ได้
นะ เอามาทำไมอ่ะ
อะไร อะไร ไม่อยากเขาอยากเปลี่ยนที่นั่ง
โอ้โหไฟแดงเยอะจัดครับ ยังไม่ได้ใส่ถึงเกียร์ห้าเลยเนี่ยเจอไฟแดงอีกแล้ว ซ่อนเงินไว้ไหมโอ้เพื่อน
มีคนคอมเมนต์ใน TikTok ว่าให้เอา ปลอกพวงมาลัยออก
เคยมีประวัติครับ
เขาบอกว่า
ตอนนี้เพิ่งจะถึงนางรองครับแต่นางรองเปิดไฟเปิดไฟถนนสี่เลนแล้วครับเนี่ย
มันมืด
<laughs> มันมืดครับแต่ในกล้องมันไม่มืดนะ เอฟ ซี แต่ว่าคือที่จริงอ่ะมันมืดแล้วครับเนี่ย รถเปิดไฟวิ่งทุกคันครับ แต่เวลาแค่ประมาณบ่ายสองเอง โอ้โห ผมอยู่แต่บ้านนอกครับไม่ไม่เคยเจอพายุแบบนี้ก็เลยตื่นเต้นไปหน่อยเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม นี่ มากับ เอส เจ็ดร้อย ของเราครับวันนี้
ไม่ได้หรอก
ก็ไม่ได้มานั่งใกล้ก็เลยไม่ได้ล็อก เดี๋ยวจะล็อกอยู่ลืมไงลืมว่า
ไม่ลืมหรอกตั้งใจ
เอา
ตั้งใจไม่ให้คนนั่งใกล้
ตั้งใจ บ้าหรือเปล่าเนี่ย กระมัง
มันก็สั่นแล้วแบกแล้วแบก
ดักแดกดักแดกอ้าวโอเคครับ เอฟ ซี เอ้ยเดี๋ยว รอติดตามกันนะครับว่าเราจะไปลงบ้านไหนเนาะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับสำหรับ
นั่งได้ไหม
คลิปนี้ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียดัมซิ่งด้วยนะครับนะแล้วก็สำหรับใครที่จะเดินทางครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษเด้อ ระมัดระวังเป็นเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าพายุใหญ่มากครับเอ้าของป่าของคอครับสวัสดีครับ